บริษัท Kornpaka Trading จำกัด เราเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ด้วยการบริการอย่างครบวงจร One Stop Solution โดยมุ่งเน้นมาตรฐานการผลิตในระดับสากล ร่วมกับการวิจัยและพัฒนาสู่ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ต่อลูกค้าและผู้บริโภค เริ่มต้นตั้งแต่การดูแลให้คำปรึกษากับลูกค้าผู้ผลิตด้วยความจริงใจ ใส่ใจและเป็นกันเอง จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เพื่อให้ลูกค้าได้ข้อมูล ความรู้ ความเข้าใจเฉพาะทางอย่างครบถ้วนและเป็นจริง สู่ขั้นตอนการค้นคว้าวิจัย เราเน้นสารสกัดที่มีคุณภาพสูง ได้ผลลัพธ์ชัดเจน ปลอดภัย มีงานวิจัยรับรอง นำเข้าจากแหล่งผลิตที่มีมาตรฐาน ได้รับการรับรองจากหลากหลายประเทศ นำมาพัฒนาสูตรโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ สู่กระบวนการผลิตที่ได้รับการรับรองในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน GHPS และ HALAL เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัย และเห็นผลลัพธ์ได้ตรงตามโจทย์ของลูกค้าอย่างแท้จริง นอกจากนี้บริษัท Kornpaka Trading ยังมีบริการให้คำปรึกษาในการขึ้นทะเบียนอย.และขึ้นทะเบียนต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงการตรวจรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ ด้วยผลตรวจวิเคราะห์จากแลบที่ได้มาตรฐาน เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ในการขายและการส่งออก รวมถึงเรายังมีบริการรับออกแบบบรรจุภัณฑ์และสื่อส่งเสริมการขายต่างๆ โดยทีมกราฟิกดีไซน์มืออาชีพ และเพิ่มโอกาสการเติบโตทางธุรกิจ โดยทีม partner ทางการตลาดที่จะคอยแนะนำให้คำปรึกษาทางการตลาดและการขายในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสมและตรงกลุ่มเป้าหมาย
ที่มาของการก่อตั้งบริษัท Kornpaka Trading จำกัดนะคะ ด้วยประสบการณ์ในการคิดค้นและพัฒนาสินค้าอาหารเสริมมามากกว่า 20 ปีของเรานะคะ เราจึงได้มีการพบปะและทราบความต้องการของผู้ประกอบการมากมาย ด้วยความรักในธุรกิจนี้จึงตัดสินใจออกมาเริ่มต้นบริษัท Kornpaka Trading ตั้งแต่ปี 2560 เพื่อที่จะนำความรู้และประสบการณ์ออกมาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ และได้ประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าและผู้บริโภคค่ะปัจจุบันบริษัท Kornpaka Trading จำกัด รับผลิตอาหารเสริมหลากหลายรูปแบบ ด้วยแนวคิดการให้บริการแบบ One Stop Solution ตั้งแต่การพูดคุยเพื่อคิดค้นสูตร คัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐาน การแจ้งขออนุญาตกับหน่วยงานภาครัฐ จนถึงการวางแผนการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่าย เรียกได้ว่าครบจบทุกความต้องการที่ Kornpaka Trading ได้เลยค่ะ และในอนาคต บริษัท Kornpaka Trading มีแผนขยายธุรกิจด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย ยกระดับและเสริมศักยภาพการผลิตสินค้าให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงเพิ่มพื้นที่โรงงานเพื่อขยายรายการผลิต ให้รองรับกับการเติบโตของปริมาณความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาของการทำธุรกิจโรงงานผลิตอาหารเสริม บริษัท Kornpaka Trading ได้รับความไว้วางใจ และการตอบรับอย่างดียิ่ง จากหลากหลายแบรนด์สินค้าอาหารเสริมชั้นนำได้เลือกบริษัท Kornpaka Trading ให้เป็นผู้ผลิตสินค้าในหมวดต่างๆ อาทิ ผลิตภัณฑ์ในหมวดคอลลาเจน ได้แก่ Glory Collagen Findeles Collagen Joy Wealth พากาซี่ฟิชคอลลาเจน พากาซี่คอลลาเจนรสผลไม้ ฟิจิคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ในหมวดวิตามินและการบำรุงสุขภาพได้แก่ Glory มะเขือเทศวิตซี พากาซี่วิตามินซีชนิดผงและซีซีวิตซีวิตามินซีแคปซูล วิตามินบีคอมเพล็กซ์ แมรี่โกวิตามินบำรุงสายตา EV9 พลูคาว สไปรูลิน่า X สาหร่ายสไปรูลิน่า แคลทริโอ แคลเซียมจากกระดูกปลาฉลาม ภูมิเบต้ากลูแคน 4U Mix Oil กาแฟ SS Fiber กาแฟสมุนไพร คอดี้แคลบี เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ในหมวดบำรุงผิวพรรณและความงามได้แก่ Apple Cider แบบแคปซูล ผลิตภัณฑ์ประเภทพรีไบโอติก และผลิตภัณฑ์ประเภทแอลกลูตาไทโอนต่างๆ เป็นต้น และนี่คือบริการของบริษัท Kornpaka Trading ที่พร้อมจะดูแลลูกค้า เพิ่มโอกาสในความสำเร็จ ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจอาหารเสริมให้กับผู้ประกอบการต่างๆ ที่มีความสนใจ หรือกำลังมองหาพันธมิตรโรงงานผู้ผลิตสินค้าอาหารเสริมที่ได้คุณภาพ และครบพร้อมไปด้วยบริการทุกขั้นตอนแบบครบวงจร เพื่อให้สามารถทำตลาดแบรนด์สินค้าอาหารเสริมได้อย่างแข็งแกร่ง สร้างรายได้และผลกำไรที่ดี ด้วยความยั่งยืนตลอดไป